สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับครูปอนะคะ จะมากิจกรรมเกี่ยวกับเตรียมความพร้อมเรียนรู้เรื่องผลไม้ไทยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เรื่องผลไม้ไทย เราจะต้องมาออกกำลังกายเตรียมความพร้อมกันก่อน แหววและครูเก๋ค่ะ วันนี้เราจะมากายบริหารเพลง
แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วย ส้ม
พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ 1 2 3
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
จ๊ะเอ๋เด็กๆ พร้อมที่จะมาเรียนรู้เรื่องผลไม้ไทยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาทางนี้เลยค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ คิดว่า รูปนี้คือผลไม้ชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ ให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอก 1 2 3ส้มค่ะ ใครตอบได้บ้าง เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เยี่ยมๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นผลไม้ชนิดอะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก 1 2 3มะม่วงค่ะ ใครตอบได้บ้างคะ เก่งมากๆเลย ตบมือให้ตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆจะทายได้หรือเปล่าเอ่ยมันยากมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทายได้ไหมคะว่าเป็นผลไม้ชื่อว่าอะไร คิดสิ1 2 3เด็กๆทราบไหมคะว่าชื่ออะไร ฝรั่งค่ะ ใครตอบได้บ้าง ตบมือให้ตัวเองแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผลไม้ไทย ไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยเคยทานกันหรือเปล่า ลองทายดูสิคะคืออะไรยากมากๆเลยนะคะรูปเนี้ยใครตอบได้จะเก่งมากๆเลยค่ะ ลองคิดดูสิคะ1 2 3เฉลยค่ะ ใครตอบได้บ้าง กระท้อน กระท้อนเป็นผลไม้ไทยนะคะ ค่ะ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าเอ่ย เคยชิมกันหรือยัง ถ้ายังไม่เคยชิมลองทานดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมที่จะดูรูปกันหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหมคะ 1 2 3 นี่ค่ะ โอ้โห ผลไม้อะไรกันนะ ทำไมมันเป็นตะปุ่มตะป่ำวงกลมบนผิวมันขนาดนี้ ลองคิดดูสิคะ ผลไม้อะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ นั่นก็คือน้อยหน่านั่นเอง น้อยหน่าเด็กๆทราบไหมคะ ว่ามีรสชาติยังไง รสชาติหวานมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่เคยลองชิม ลองทานดูนะคะ อร่อยอย่างนี้เลย ต่อไปค่ะ เด็กๆเคยทานผลไม้ชนิดนี้กันไหมคะ นี่ค่ะ โอ้โห ลูกกลมๆ มีขนยึกยักเลย เด็กๆทราบไหมคะ ว่าอะไรลองเดากันดูซิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย เงาะยังไงล่ะคะ เงาะมีเปลือกสีแดงนะคะ และมีขนยุบยับยุบยับแบบนี้ ผิวของมันข้างในเนื้อจะเป็นสีขาว รสชาติหวานอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย เด็กๆลองเดาดูสิคะ โอ้โห มีกลมๆและมีก้านตรงนี้ ลองเดากันดูสิคะว่ามันคืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย โอ้โห นั่นก็คือมังคุดยังไงคะ มังคุดเด็กเคยทานกันไหมคะ รสชาติหวานอย่างนี้เลยค่ะ สุดท้ายภาพสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง สุดท้าย ลองดูสิคะว่าคืออะไร เดาออกไหมคะ โอ้โห มีกลมๆ เป็นพวงและมีก้านแบบนี้ ลองเดาดูค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย นั่นก็คือลำไยยังไงล่ะคะ แม่เด็กๆทุกคนใครตอบได้บ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผลไม้ไทยกันไปแล้ว เราจะมาทบทวนกันนะคะว่าผลไม้แต่ละชนิดที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปในวันนี้มีอะไรกันบ้างค่ะแท้แดนมะม่วงนะคะ มะม่วงเวลาที่ยังดิบอยู่จะมีรสเปรี้ยว จะเป็นเปลือกสีเขียวค่ะ ส่วนมะม่วงสุกจะมีรสหวาน เปลือกสีเหลืองนะคะ มะม่วง mango mango เด็กๆลองพูดตามสิคะ mango เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยสีส้ม นั่นก็คือ ส้มนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ส้มจะมีรสชาติหวาน เปลือกสีส้ม orange orange เด็กๆลองพูดตามนะคะ orange เก่งมากๆค่ะ ต่อไปจำได้ไหมคะ สีม่วงเนี้ยคือผลไม้เรียกว่าอะไร ติ๊กตัก ติ๊กตัก มังคุดค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ mangosteen mangosteen พูดตามคุณครูนะคะ mangosteen เก่งมากๆค่ะ ต่อไป สีเหลือง เด็กๆทราบไหมคะว่าอันนี้คืออะไร กล้วย ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ กล้วยจะมีเปลือกสีเหลือง ตอนที่สุกแล้วจะมีรสชาติหวานมากๆเลยล่ะค่ะ banana banana พูดตามคุณครูนะคะ banana เก่งมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ เงาะค่ะ เงาะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า rambutan rambutan เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ rambutan เก่งมากๆค่ะ สุดท้าย เด็กๆจำได้ไหมคะ ผลไม้ที่มีผิวตะปุ่มตะป่ำวงกลมแบบนี้เรียกว่าอะไร น้อยหน่า เก่งมากๆค่ะ custard apple custard apple พูดตามครูพูดตามครูนะคะ custard apple เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆตบมือให้ตัวเองค่ะ โหเยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะทุกคน ค่ะ เด็กๆคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆอยากมีสุขภาพแข็งแรง เราต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และอย่าลืมทานผักผลไม้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูปอต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กิจกรรมนี้ส่งเสริมเด็กๆ ทักษะ EF ด้านจินตนาการ ภาษา และฝึกสมาธิค่ะ